นะครับ แต่ว่าถามว่างวดนี้มักหยัง ผมมักเลขธูปหลายกว่า ครับ มักเลขธูปหลาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนี ชาแนลนะครับ มาตอกย้ำเลขโค้งสุดท้ายกันอีกครั้งนะครับ ว่าอาจารย์น๊อตตี้ชอบเลขตัวไหนที่สุดและก็ชอบ เลขในชุดมีอะไรมั่งนะเลขธูปความฝันมีไหมรอรุ้นนะครับ วันนี้จะได้ความฝันไหมรอรุ้นครับ
นะครับ ผมก็เลยบอกว่าปูซุ่มนี่มันด่าผมนี่อย่าให้มันถือ แต่มันเศร้าสื่อน้ำผมงวดไหนให้ออกงวดนั่นแหละเช่นงวดที่ออก91อ่ะผมว่าซุ่มนี่ด่าผมมันบ่ซื้อแล้วเดี๋ยวปูสิเห็นให้เห็นเขาก็ด่าต่อบัดนี้เลขออก91ซุ่มที่ด่านี่ งวดนี้จะตามนะวะนะกลับคำไว้วะ อย่าซื้อเด้อซุ่มเจ้าล่ะมาตวงงูนะครับก็แล้วแต่ดวงครับก็คือว่า เลขนี้เขามีรุดคันเขาบ่ถือเขาก็ตามต่องวดหน้าอย่าไปคิดหยังหลายครับ แล้วเขาซื้อไปเขาจะไปคิดว่าโอ้ยสิถือบ่ว่าเขาคิดจังซี่สิบ่ได้หนึ่งเขาต้องศรัทธาก่อนปูเราสิเบิ่ง ก็คืออาจารย์นอตตี้นี่ถามว่าฟุกบ่ผมมองว่าบ่ฟุกเพราะว่าหยัง คันฟุกนี่มันต้องแค่1งวดหรือ2งวดเขาเข้ามาแล้วนี่11งวดนี่เขาเข้าไปทั้ง 10งวดรวมเลขรูดเลขวิ่งนะ
อืม
นะครับ ละกะงวดนี้7 500,000% เด้อบ่เอาล้านเด้อนะครับ บ่เอาล้านอีกต่อไปงวดที่ว่าล้านน่ะโอ้ยอยากอายคนหลาย ด่าขักด่าเนี่ยนะครับแต่ว่าถามว่างวดนี้มักหยัง ผมมักเลขธูปหลายกว่า ครับ มักเลขธูปหลายผมจิตัดเด่นแล้วก็จำไม่ว่าซี่คู่ห้ามตัดออกโตเก้าสามารถออกอีกได้79นี่ผมก็มัก ออกแล้วก็สร้างผมจะซื้ออีกนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อกี้มันออก97ผมจะซื้อ79ป่ะนี่ ครับหามันออกอีก91นี่คือกัน91กับหัวก็ออกวาง1กันยา มันก็ออกได้อีกนะครับว่ามีอย่างไรผู้ลังคนมามัก70ได้ว่าได้ครับมันติด7เฮาอยู่นะครับเนาะ กะมื้อนี้ก็จะเปิดโชคให้เนาะจะได้มีโชคมีบุญนำกันแล้วก็บางคนนี่ดวงบ่สัมพันธ์ ดวงบ่สัมพันธ์คือว่าเวลาอาจารย์ให้คือเนี่ยเฮาบ่ได้ซื้อเลยเฮายากหรือว่าเขาอาจจะไปตัดออกแต่ย้ำซื้อน้ำอาจารย์เนี่ยอาจารย์รับบ่เข้าจังซี่ กะมีวิธีแก้ก็คือว่ามานี่แล้วทุกคนต้องไปหาปู่องค์ดำ การขอบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปนำบ่แม่นไปฮอดแล้วนั่งขอพรเลยจักเพิ่นสิไปซอยไผเนาะนะครับเนี่ย ขอเสร็จแล้วกลับบ้านไปเนี่ย เขาจะมี YouTube อยู่เขาไป search ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ แล้วเขาไปสวดทุกคืนก่อนนอนนะครับเขาจะได้ตัดกรรมเขาจะได้มีโชคนะครับเพราะว่าคืนเช้ามาเนี่ยเขาจะเฮ็ดกรรมอย่างแน่ด่าลูกด่าผัวก็เป็นบาปแล้วเด้ บอกพื้นคนหมู่นี่ก็เป็นบาปนะครับ เขาก็ต้องไปตัดกรรมนะเว้าได้เว้าเต็มที่แล้วยังไม่แรงยังขอขมากรรมเอานะครับเนาะ นี่จมไม่ลูกจมไม่ผัวเนี่ย ผู้ใดเบิ่งไล่สดนั่นลูกเต้าเห็นบ่เนาะแม่กูไปอีกแล้วเห็นไหม แม่กูไปอีกแล้ว วางลักกิโลดังๆก็ไปอยู่หุ่นแล้ว
เราถูกมองกันว่า
ตอนแม่น้ำนึงดังๆกูก็ตามแม่น้ำนึงหมดละ นะครับเนาะกะ ถ้าถามความมั่นใจผมงวดนี้ผมก็ยังเฉยๆอยู่ก็ยังมั่นใจว่าเลขที่มาอยู่ว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นหรืออย่างเลย แล้วก็บ่ได้มีความกดดันก็คิดว่าผู้ที่ให้อยู่เพื่อที่จะ ประกาศซักด่าไปเลยว่า มันของแท้ว่าจังซี่นะครับ พอคนก็ดูถูกหลายแต่ว่าก็ลบคำข้อหาไปแล้วงวดเมื่อกี้แต่งวดนี้ผมบอกปูว่า ต้องลบอีกให้คนหูไปเลยว่าอย่ามาด่าเฮาซุ่มสี่ซุ่มห้าเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นแค่แนวทางแล้วก็งวดก่อนผมบอกว่าผมจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปูนะครับหอกเขาจะมาท่านวันที่15พอดีนะครับเนาะก็ไว้สู่รบพองวดก่อนฝันมาเจ้ามือเขาไปบ่นพญาครุฑล่มผมเนาะถ้าเพิ่นบ่ได้เบิ่งประวัติปูเพิ่นลบชนะอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็จะมอบหอกให้ปูท่านพอดี ลืมอีกแล้วว่าสิเว้าหยังล่ะ
เอา
ความจำน้อยหน่อยนะครับเขาก็จะชนะพอดีนะครับเนาะ จะมีไผถามหยังบ่ครับ อาจารย์บ่ค่อยสำบายไปเลยมื้อนี้ก็อยากนอนในไหนว่าตาลอยแล้ว
นั่น
นะครับกามื้อวานนี่วูบ มันอาจจะแต่ว่าวูบนี่ก็มีข้อดีคือว่าคันป่วยน่ะเลขมันมักมา3ตัวครับ
เอาแล้วสาธุสาธุ
ก็พยายามซื้อให้ได้796 791กับเลขธูปพยายามซื้อให้ได้ครับ
79 พยายามซื้อให้ได้นะครับ796 791นะครับเด้อ อาการแบบนี้มาอีกแล้วเหมือนงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วแกปวดท้องนะครับ
บ่ป่วยก็สิทำท่าเอาดอก นะครับ
นั่งตอนเย็นๆเนี่ยแกปวดท้องแล้วแกก็เลอทั้งวันนะครับ
งวดไหนเลขจะเข้าเนี่ยแล้วขี่รถล่มแล้วเด้นั่นว่าไงเสียสมน่ะ
เอาแล้ว
นะครับกะ ถ้าถึงเลขก็ไม่แห่น้ำกันอีกเด้อนะครับเนาะ แม่เสือเหลืองเราไม่แห่น้ำอยู่มือนั่น เราถึงน้ำดู ทางหนองกรุงศรีทางหุ่นจนไม่แห่น้ำตะมือแห่ก็ดีใจครับคนหลายกะเป็นกล่องเงาหลังงวดนี้ผมมีความรู้สึกว่าปูเพิ่นมักบ่คือตอนรถแห่ตอนรถแห่นี่เด็กน้อยวัยรุ่นมันหลายมันก็ใส่สั่นๆมากินเหล้ากันเนาะ ตามมามากว่าก็มักเบิ่งอยู่แต่ว่าก็ปูบ่มักนำบัดนี้ครับ กะรู้สึกว่าแห่เทื่อก่อนจนผมบอกเจ้าของว่ากูบ่น่าจัดเลยว่ะ เดี๋ยวกะแห่บ่ทันแล้วกูฝนตกค่ำเลย
ฝนตกใส่
ไล่หนีหมดเลย
ฝนตกใส่วันนั้นจริงๆครับ
แปลกว่า
6 โมงเนาะ
ฮ้อนๆอยู่เนี่ย
6 โมง
ตกซื่อๆนี่ผมมาเอาคือเกิดหยังขึ้น
อืม
ครับตกแล้วดำหนักเขานี่
สาดเลยเนาะ ลบไม่ทันเลยนะ
เพราะว่าเด็กหน่อยมันนั่งกินเหล้าแล้วมันบ่เมื่อแหมรถเลิกแห่เลิกแล้วบ่เมื่อพุ่น ผลไล่หนีหมด ผมก็พยายามคิดให้เป็นจังซั่นล่ะครับมื้อนั้น แต่เพิ่นน่าจะไล่หนีเพราะมือกวางเงานี่ผมว่าลงโตดีแห่จบแล้วก็เมื่อเลยแล้วก็สำบายดีผมก็สำบายใจ เอ้าเปลี่ยนเสื้อเนาะบ่ได้เดี๋ยวเบิ่งกัน มือแห่กับไม้อยู่แม่นติไม่สุรินทร์เหมือนนี้นี่
สุรินทร์เนี่ยนะ
มือก้อนหน้านั้นก็มางวดนี้มา3งวดละ ถือกหลายนะครับกะมือที่0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็อยู่น้ำกันเด้น่ะอาจารย์นั่งให้ก็อยู่น้ำกันเด้ยังมะ โอ้เอากันอยู่อาจารย์สู้ๆอาจารย์สู้บ่ได้แล้วสนอก แต่กับบ่ท้อเราก็มาอีกงวดกลับหัวเราก็ได้แต่งวดเมื่อกี้ก็คือประกาศชัยชนะนะครับก็คือผมบอกที่เราตลอดว่ากูขาดคนอยู่เดี๋ยวรอซุ่มที่มันด่าเฮาบ่ซื้อน้ำมันจะเข้าคืองวดเมื่อกี้นะครับมาแห่น้ำกันอยู่มื้อนั้นปวดขาบ่เนาะ ม่วนเนาะครับเนาะอาจารย์ก็บ่เคยฟ้อนกับฟ้อน เคยแต่สมัยกินเหล้าเนาะ ลูกศิษย์ถือเบียร์มาอาจารย์โอ้อาจารย์ไม่ได้กินครับเศร้ามา10 ปีแล้วเด้อครับเด้อ ในใจก็อยากกินน้ำอยู่แล้วอยากฟ้อนเนาะ นะครับ ตอนนั้นก็บอกผู้ไว้ว่าถ้าชีวิตร่ำรวยจะสิออกเราให้ตลอดชีวิตนะครับกระท้าทายเล่าล่ะ มีอีหลีบาทที่นี่มีก็เลยได้เศร้านะครับเศร้าตอนอายุ20ถามว่าเศร้ายากว่าโอ้เกือบตายเด้อพี่น้อง อยากกินอะไรเขาแห่เขาพากันม่วนเจ้าของยัง มันว่าเมาเนาะมาเต้นละคนนะครับ น่ากินเรามันก็ มีทั้งข้อดีข้อเสียครับบางคนเขากินเป็นหมูเขากินแล้วนอนทุกผมนี่กินเป็นหมา
ครับ
กับกูอยู่บ่เมามาจักเป็นยัง
<laughs>
นะครับ แต่ก็คือว่าเลขเขามันก็มีเนาะแหละ มือเลขออกแล้วถ้าไผได้เบิ่งคลิปผมจะเจ็บท้องเลยมือน่ะ ล่มลงกับหม่องแล้วก็คำแรกที่ผมห้องใส่กล่องคือว่าบักไดดากู นี่คือคำที่สะใจมากนะครับเนาะวันนี้ซื้อได้ไหมล่ะ ซื้อได้นะครับอันนี้ FC ตัวยงมือเพิ่นเปลี่ยนเสื้อตะกี้เพิ่นใส่แต่เสื้อแดงเด้ ใส่เสื้อสมไม่ได้เดี๋ยวเบิ่งกัน มีทุกสีนะครับเนาะ
แล้ววันนี้แกใส่สีมิวเลย
ถูกประจำ
อยู่ประจำ
งวด 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็หมดเยอะด้วยกันนี่แหละ
<laughs>
งานข้อตกเหมือนแต่ละคนอาจารย์กับว่ามีห่อนแห้งงานเมื่อนะครับ
อืม
เดี๋ยวก็คือว่างวดนี้ก็ดังคักอยู่ แต่ดังคักแต่ผมไม่กดดันเหมือนงวดศูนย์ผมยังมีความเฉยๆแล้วก็คิดว่าคือพอปู่ออก91ให้ผมมั่นใจหนักขึ้นว่า ปู่ยังหาเขาอยู่ยังเมตตาเขาอยู่แม่นบ่เขาปู่กับกลับมาให้เขาได้คือเก่าผมก็เลยเฉยๆเลย
ครับ
เหมือนเขา แม่นยังได้ขึ้นมาเหมือนถ้างวดเมื่อกี้91ไม่มานี่คือจะไปเลยแต่ว่าเรากลับมาได้ไว กลับมาได้แล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบมากเพราะว่าฝันเห็นมูซื้อกุ้งเนาะบักกุ้งเน่า91นี่มันออกอีหลีนะครับเนาะแต่งวดนี้ฝันไม่ประติดประต่อเท่าไหร่จนจะครบวันแล้วแต่ว่าปูว่าน่าจะให้ตัวนี้เลยบ่น่าให้ฝัน
ยังเอา อ่ะนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยลากลำโพงส่วนตัวเราเนาะ
ครับ ให้อาจารย์หายป่วยก่อนเนาะ
ครับ
หายดีๆก่อน
เมื่อวานวูบครับรับแขกหลายเมื่อยวูบ เหมือน มันเห็นอัน กระพริบกระแพบแม้ครับหลังอากาศที่ล่มลง
ไม่ได้เลยครับเด้อความฝันปฏิปต่อยังไม่ได้นะครับเนาะ
ไม่คืนนะ ไอเอาผมเนื้อไอ้นั่นเนาะครับ
ก็รออีก ต่อไปนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ความฝันก็ได้นะ
แต่ว่ากะลางดีอยู่ครับ
อาจจะปู่ไม่บอกว่าเอาตัวนั้นแหละครับ
กะสีมีโชคใหญ่อยู่คิดว่าถ้าถามเนาะ ถามความมักเลยมักเลขธูปหลาย งวดนี้ ถามว่ากลับหัวว่าส่วนตัวผมกลับไปแล้วผมเป็นคนเด่นยังสั้น นะครับคนกับมาด่าผมบ้านพ่อมึงเรา6 กับ 9ตัวเดียวกัน งั้นกูซื้อก๋วยเตี๋ยว90
อืม
บาทกูจ่าย60ได้ไหมพนะมันก็สร้างเปรียบเทียบเนาะ
อืม
พนะถ้าตัวเดียวกันทำไมจะจ่ายไม่ได้พนะเห็นไหมคนสีด่าผม
<laughs> เนาะ
งวดนี้โดนด่าว่าแม่นหลังหวยออกนะครับเนาะอาจารย์นอตตี้นี่หลายคนถามว่าเป็นอย่างคือปล่อยเลขไว้แท้ คือผมเป็นคนเลขเขาปุ๊บผมปล่อยเลยแหมผมว่าขี้ข้านลีล่าแหม หลายคนมาปล่อยซ่าแน่มันสีอันผมมาขันมันสีอันนี่ปล่อยซ่าหรือปล่อยเร็วมันจะอันคือเจ้ามือเขากับเบิ้งเขากันเนี่ยไว้นั่งอยู่นี่เจ้ามือก็ยังมานั่งน้ำได้เดี๋ยวนี้ นะครับเนาะ กะเขากับปล่อยไปก่อนเพื่อได้หาลอตเตอรี่จะได้คือการที่เราจะหมดหนี้ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้น เอาซื้อใต้ดินเนี่ย10 บาท9 บาท50 บาท300เขาก็บอกกันเหมือนดีแต่ถ้าเขาถือใบหนึ่งเนี่ย6 ล้านคือยังลูกศิษย์สารคามผมเห็นว่าให้งากๆเลยนะถือ6 ล้านก็เหมือนหนี้เลย ใบหนึ่งหรือว่าทางบัวขาวกับ12 ล้านทั้งสี่ ไปเฮ็ดงานที่ภูเก็ตได้กลับมาอยู่เฮียนซื่อๆนี่ครับเห็นเนาะได้ฮอตป้ายแดง นะครับ กะ ส่วนโตงวดก้อนอาจารย์ถือ75 ใบเนาะ75 ใบนะครับงวดก้อนนี่ พอมา91โคตรดีใจเลย
เออ
ตอนแรกยังบ่นอยู่ว่าบอกปูว่าให้เอาล่างก่อนเป็นอย่างปูมาค่ารุ่นตะบน ถ้ารุ่นบนนี่มันเสียวก็เลยบอกปูว่าขอล่าง91เด้อมือผู้ใดเบิ่งไล่สดผมซ้อมบอก91เฮ้ไว้งวดนี้71เฮ้ไว้เนาะ
เฮ้
ปูเอ้ยเอา71มาล่างก่อนเด้อเราเอาเลขทูปไปบนนะปูเด้อ
เอานะครับนะขอ 71 ล่างเด้อ
ขอให้เหมือนงว ดไหนนะที่เราเด้งบนล่าง10งวดไหนนะ ที่6 กับ 12แหม่ข้างงวดยังครับนั่น
ย้อนหลังย้อนหลัง
16 กันยาบ่คือเขาเด้งบนล่าง งวดนั้นออก64กับ12อ่ะ แม่นครับงวดน่ะอยากให้เหมือนงวดนั้น
เอานะครับ
ครับเขากับยาวมาเนาะมาบนล่างมา02มา46งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เขาหลุดแล้วงวด16เนี่ยเขามากลับหัวถูก
วันนี้นะครับอาจารย์มีอาการป่วยนะเหมือนงวดที่
แต่งวดเมื่อกี้เขาประกาศชัยชนะเลย เต็มมีความมั่นใจเพิ่นมีแห้งปอดเลยแต่ละคน
เลข 3ตัวแตกนะครับวันนี้จะเป็นยังไงรอลุ้นครับขอบคุณครับ
นะครับเนาะ กะ
ความฝันยังไม่ได้เลยครับเด้อ
ได้มาแห่น้ำกัน